สวัสดีครับ ผมพายเวพันธ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนเหงาเล่า patch ประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะมีในส่วนของ Awake 3ของธนูทุกสายนะครับ แล้วก็ระบบ Lucky Zone แล้วก็ไอเทมใหม่ครับ ก็คือชุดคีลอสนะครับ ซึ่งสามารถบวกได้ถึง 20 โดยไม่แตกนะครับ แล้วก็วัตถุดิบในการบวกก็หาได้จากการฟาร์ม dungeon นะครับ เรามาดูในส่วนของ Awake 3ของธนูทุกสายนะครับ ก็เพิ่มในส่วนของ mission Awake 3ของแต่ละอาชีพของธนูนะครับ ก็เมื่อเราลงชั้น 15 ถึงชั้น 20 ก็จะได้ฉายาเพิ่ม damage นะครับ แล้วก็เพิ่ม mission รายสัปดาห์ของธนูสายไหนก็ได้ที่ผ่าน stage 18 นะครับ จะได้ทอส500 เอามาลงหาดาวกันนะครับเผื่อได้ 10 ดวงได้ 1 ดวงนะครับเขาว่ากันไป แล้วก็มีการปรับ skill ต่างๆของธนูสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปนะครับ แล้วก็เอากล่อง top grade ของธนูมาขายนะครับ โดยแยกเป็น 3 กล่องเหมือนกับอาชีพที่ผ่านๆมานะครับ แล้วก็ Event Archer Championship แข่ง stage 3 stage ของสายธนู ก็เหมือนกับที่ผ่านมานะครับ ก็อันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 ก็ได้ของรางวัลเหมือนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ไอดูทุย ID ที่มีธนูคัสไหนก็ได้ครับผ่าน 15 ก็ได้รับรางวัลเป็นทอส500 แล้วก็กุญแจ Sunset 1ชิ้นนะครับ แล้วก็ ID ที่มีธนูคัสไหนก็ได้ครับผ่าน 17 แล้วก็ซื้อกล่อง top grade 2 กล่องขึ้นไปก็ได้เป็นในส่วนของ Amplify Heavenly Aura คูปอง เอาไว้มาแลกเป็น Heavenly Aura ใช้นะครับ แล้วก็ rune skill 3 ชิ้น แล้วก็อันดับ 1 ถึงอันดับ 3 นะครับ ที่ประกาศอย่างเป็นทางการก็อัดคลิปลง YouTube นะครับ ตอนที่ลง stage ลง Sunset นะ แล้วก็เวลาต้องไม่ต่างจากเดิม 3 วินะครับ ก็เป็นตัวละครกับอาชีพเดียวกับที่ติดอันดับ จากนั้นก็ส่งไปที่ลิงก์11 นะครับ ก็จะได้รับเป็นในส่วนของกุญแจ Sunset 2 ชิ้น 7 วันครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Archer Mission Box นะครับ ก็ใช้ตัวธนูแหละครับ ไปทำกล่องภารกิจก็เหมือนที่ผ่านมา คือไม่มีความแตกต่างจากที่ผ่านมาเลยครับ ผมก็แค่เอามาก๊อปวางแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น Archer นะครับ แค่นั้นจริงๆนะครับ ต่อมานะครับคือระบบ Lucky Zone นะครับวิธีการทำงานก็ต้องเลเวล 95 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะใช้งานระบบ Lucky Zone ได้ เมื่อเคลียร์ dungeon นะครับที่อยู่ในระบบ Lucky Zone จะได้รับของพวกของตบโตนะครับวัตถุดิบในการสร้างคีลอสบวกคีลอสแล้วก็เงินแล้วก็พวกแต้ม point อะไรแบบนี้นะฮะก็ของคล้ายๆกับของ quest นะครับมีแค่คีลอสมั้งที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็ของจากพวก Winter Gem อะไรนี้เข้ามานะครับแล้วก็ยิ่งลงชั้นสูงยิ่งได้ของเยอะนะครับ โดยในแต่ละสัปดาห์ก็จะมี dungeon 3 dungeon ครับที่เลือกให้อยู่ในระบบ Lucky Zone โดยสามารถดูได้ที่ไอคอนขวาบนข้างบนนะฮะที่ผมมีตัวอย่างให้ดูละประมาณนี้ แล้วก็ตาราง drop ของระบบ Lucky Zone นะครับ ถ้าเกิดว่าเราลงชั้น 15 ขึ้นไป ก็จะได้เป็นในส่วนของ Kilos Equipment บวก 20 Selection Box นะครับ ก็คือได้มาก็เรามาจิ้มเลือกเลยนะครับว่าเราจะเอาชิ้นไหนที่บวก 20 นะครับ รู้สึกว่ากล่องตัวนี้สามารถ trade ได้ด้วย ดังนั้นใครที่แบบลงแล้วได้กล่องนี้มาก็คือ อิ่มครับ น่าจะได้หลาย G แล้วก็ ถ้าเกิดลงชั้น 11 ขึ้นไป ก็จะได้ในส่วนของวัตถุดิบในการสร้าง Jade Frozen นะครับ แล้วก็ Winter Gem แล้วก็ ค้อนฟ้าค้อนส้ม แล้วถ้าเกิดว่าลงในส่วนของ map Red Lotus หรือว่าลาเดมนะครับ ก็จะได้ในส่วนของวัตถุดิบในการโวฟ้าหรือโวแดง แล้วก็ พวกขวดนมพวกดอกไม้อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เพจ Frontal นะครับ ก็ drop ทุกชั้นนะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็เหมือนกับ quest board ครับ ต่อมานะครับก็เป็นตาราง drop ของบอสใน dungeon ระบบ Lucky Zone นะครับ ก็เหมือนกันครับ ก็วัตถุดิบในการส่ง quest guild ซิลฟ้าถุงสุ่มไอซิลนะครับ ประมาณนี้ฮะ ต่อมาก็คือตาราง drop ของบอสกระจกระบบ Lucky Zone นะครับ ก็เอาในส่วนของวัตถุดิบในการสร้าง Jade Frozen เข้ามานะครับ แล้วก็เอาในส่วนของ บัตร Sunset ออกไปนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่องทางหาเงินนะครับ เพราะว่า บอสกระจกที่ออกมาเนี่ยจะได้บัตร Sunset นะครับ แล้วก็เอาบัตร Sunset เนี้ย สะสมไว้เยอะๆ แล้วก็เอาไปแลกบัตร Sunset อีกทีหนึ่ง แล้วก็เอาไปฟาร์มหา Goblin Con นะครับ ตอนนี้ช่องทางในการทำมาหากินของผมหายไปอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็ตาราง drop ของเสาระบบ Lucky Zone นะครับ ถ้าเกิดว่าลงชั้น 15 ขึ้นไปก็จะได้ตังค์ด้วยนะครับ ได้โกมานะ แล้วก็วัตถุดิบในการสร้าง Jade Frozen นะครับ แล้วก็ ถุงขนนกนะครับ ถ้าลงชั้น 11 ขึ้นไปยิ่งลงชั้นสูง อัตรา drop ก็ยิ่งเยอะนะครับ อันนี้ดูในของสปีคอไลน์มานะครับ ตอนนี้ main หลักๆที่ผมต้องการก็คือถุงขนนกนะครับ เอาไว้ขายนะครับ เจดเหรอช่างหัวมันนะครับ ช่วงนี้ราคาแม่งโคตรถูก ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดคีรอส tier 1นะครับ ตอนนี้เซิร์ฟเกาหลีมี tier 2แล้วนะ มีผลเซตด้วย ส่วนเซิร์ฟ SEA เหรอ รออีก 3 เดือน รอต่อไป แล้วก็ชุดคีรอสก็มี 5 ชิ้นนะครับ หัวเสื้อกางเกงแขนขานะครับ ซึ่งในแต่ละส่วนเนี่ยก็เพิ่ม status ที่ต่างกันนะครับ ในส่วนหัวเนี่ยก็จะบวกในส่วนของธาตุเยอะนะครับ ประมาณ 30 กว่าเปอร์ แล้วก็ในส่วนของเสื้อบวก Final Damage กางเกงบวก cri damage แล้วก็แขนกับขาก็คือบวก Defense นะครับ แล้วก็ชุดคีรอสเนี่ยสามารถสร้างได้ที่ลุงตีบวกนะครับ วัตถุดิบในการสร้างก็สามารถหาได้จากการลง Lucky Zone แล้วก็ยิ่งลงชั้นสูงยิ่งได้เยอะนะครับ แล้วก็สามารถบวกได้ถึง 20 โดยไม่แตกไม่ลดนะครับ แค่วัตถุดิบพอก็คือบวกได้ถึงแน่นอนครับ อันนี้จะเป็นตารางแผนที่ที่ drop วัตถุดิบในการสร้าง ชุดคีรอสนะครับ ในส่วนของอนูก็จะเป็นในส่วนของหมวกนะครับ ส่วน Red Lotus กับลาเดมก็จะเป็นในส่วนของ upper ก็คือเสื้อนะครับ ในส่วนของเมอร์ค่าฮาร์ดและก็เมอร์ค่าพอร์ตก็จะเป็นใน lower body นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกางเกง แล้วก็เรียววอร์ดจะเป็นในส่วนของ แขนนะครับ แล้วก็เฮอร์มอลพอร์ตแล้วก็ แบ็กเมลเทนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของขานะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ อันนี้เป็น status ชุดคีรอสบวก 20 นะครับ ก็ที่ผมวงแดงไว้นะครับ ก็คือพวก status ต่างๆ ที่เพิ่มในแต่ละส่วนนะครับ แล้วก็ดีอย่างหนึ่งของชุดคีรอสก็คือเราไม่ต้องเจาะเจดนะครับ มันเจาะมาให้เลย ไม่ต้องไปเสีย 5,000 เพื่อสร้างไอ้ บัคฮอปไอโปรตีนอะไรทั้งอย่างเอามาเจาะนะครับ ส่วนหัวก็บวกธาตุ33 ส่วนเสื้อก็บวก final ก็ส่วนกางเกงก็บวก cri damage นะครับ ส่วนแขนขาก็บวก def นะตามที่ผมวงไว้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของตารางการตีบวกชุดคีย์ล้อตั้งแต่บวก1ถึงบวก20นะครับ ก็จะประมาณนี้ ต่อมานะครับก็คือการปรับเปลี่ยนระบบ FTG นะครับ ปรับ FTG ที่รีต่อวันนะครับจาก 3,600 เป็น 6,000 นะครับ แล้วก็ปรับหลอด FTG จาก 1,800 นะครับเป็น 6,000 นะครับ ก็คือรีทีนึงก็คือเต็มหลอดไป ปรับ FTG ที่ใช้ในการลง dungeon ครับจากของเดิม 600 ต่อการลง 1 ครั้งเป็น 1,500 นะครับ แล้วก็ปรับ FTG quest หลักจากของเดิม 600 นะครับเป็น 1,500 นะครับ แล้วก็ปรับ FTG ที่ได้จากการแช่บ่อน้ำพุร้อนจากของเดิม 1,000 นะครับเป็น 1,500 นะครับ แล้วก็เอาขวด FTG แบบใหม่มาขายก็คือขวด 3,000 นะครับ ในราคา 500 cash สามารถใช้ได้ 2 ขวดต่อวันเท่านั้น แต่ว่าซื้อได้ไม่จำกัดนะครับ แล้วก็เอาขวด FTG แบบเก่าออกจาก cash shop นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของขวด FTG แบบ 1,500 แล้วก็ 6,000 นะครับที่จะเอาออกไป แล้วก็ปรับเปลี่ยน quest Beginner อีกแล้วนะครับ ก็ Novice ก็ quest mission นะครับ จากของเดิมที่ให้เคลียร์ quest board หนึ่งรอบ แล้วก็ทำตาม mission ของกล่องนะครับ เปลี่ยนเป็นให้เคลียร์ Lucky Zone หนึ่งรอบ แล้วก็ทำตามของ mission กล่องนะครับ แล้วก็ Venturan นะครับ ก็ quest ฮีโร่จากของเดิมให้ทำ quest board เพื่อหา Bubble Coral นะครับ เพื่ออัพฮีโร่เลเวลให้ถึง1,600นะครับ เปลี่ยนเป็นให้เคลียร์ Lucky Zone เพื่อหา Bubble Coral มาอัพฮีโร่เลเวลให้เป็น1,600นะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนภารกิจรายสัปดาห์จากของเดิมที่เราต้องลง Nest ชั้น 20 1 Nest จะได้ Sigmata 1 ชิ้นนะครับ เปลี่ยนเป็นลง Nest ชั้น 20 1 Nest จะได้ Sigmata 4 ชิ้น โดยทางตัวเกมจะสุ่มมานะครับให้ 3 Nest ต่อสัปดาห์ก็คือถ้าครบ 3 Nest ก็จะได้ Sigmata 12 ชิ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มภารกิจรายสัปดาห์ในส่วนของ Lucky Zone นะครับ เมื่อเคลียร์ครบ 30 รอบ ก็จะได้ Lunar Eclipse Seal Ring นะครับ ในส่วนของ Seal Ring ตัวนี้เอาไว้ใช้ในการย้าย Sigmata ในครั้งพิเศษนะครับ ก็คือจะใช้ 1 ชิ้นในการย้าย Sigmata ต่อ 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็เคลียร์ 60 ครั้งก็ได้ Seal Ring อีก 1 ชิ้นนะครับ เมื่อเคลียร์ครบ 90 ครั้งก็จะได้ Seal Ring 1 ชิ้น แล้วก็ถุงLunar Eclipse แล้วก็ Jade 2ชิ้นนะครับ แล้วก็ Sigmata อีก 2 ชิ้นนะครับอย่าลืมเคลียร์ให้ครบ 90 รอบกันนะ แล้วก็ในส่วนของหัวข้ออื่นๆนะครับ เราจะไม่สามารถเปลี่ยนฉายาได้ในระหว่างที่อยู่ใน dungeon Nest หรือโคลอสเซียมแล้วนะครับ ปรับเปลี่ยนรางวัลของ Nightmare ใหม่นะครับ สามารถลง Nightmare โดยไม่ต้องมี quest ก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถรับกล่องเงินกล่องทองตอนจบบอสได้นะครับ แล้วก็จะได้ขวดทาริสมากกว่าเดิม โดยใช้ FTG 600 เท่าเดิมนะครับ แล้วก็ลบป้าย quest board ออกจากเกมนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนกล่องไอรินจากของเดิมที่มี mission board มาให้ทำนะครับ เปลี่ยนเป็นเคลียร์ dungeon อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับกล่อง Awake 3ของธนูไม่สามารถย้ายลงคลังเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วนะครับ ก็ไม่สามารถย้ายไปตัวอื่น ย้ายไปตัวนู้นย้ายไปตัวนี้ทำเสร็จแล้วก็ย้ายไปให้อีกตัวนึงฮันแน่รู้รู้รู้แล้วก็ re skill ของธนูทุกคลาสนะครับ แล้วก็แก้ไข bug skill ของพระนะครับ แล้วก็แก้ไข bug skill ของลัสเตอร์นะครับ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยน balance skill ของ Defensio Shooting Adept Physics แล้วก็ Majesty นะครับ สามารถดูรายละเอียดใต้ล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะในส่วนของ patch note ตัวจริงให้นะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนไอคอนของ Engrave Scroll นะครับ ให้ดูง่ายขึ้นนะครับ ให้เป็นส่วนหัว ส่วนเสื้อ ส่วนกางเกง ส่วนแขน ส่วนขา ส่วนอาวุธก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ Event Doomsday Capital Orc Haven นะครับ สามารถลงได้ 1 รอบต่อ ID อันนี้ผมทำคลิปวิธีการลงไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับสำหรับซีซั่นนี้ก็ได้ในส่วนของวัตถุดิบในการบวก Origin นะครับ แล้วก็ Autumn Gem นะครับ แล้วก็ Sigmata นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของกัดช้างครับ ก็ตีมอนให้เต็มเกจนะครับ แล้วก็เมื่อเกจเต็มก็จะมีวงรอบตัวนะครับ แล้วก็ลากวงเข้าหาบอสช้างทั้ง 3 ตัวนะครับ ให้อุกกาบาตโดนใส่บอสช้างทั้ง 3 ตัวนะครับ แล้วก็จบนะครับ ต่อไปก็ตารางแจกของ login รายวันของเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ชุด cash ใหม่นะครับ ขอบส้มสามารถโวได้นะครับ ประมาณ 13,500 cash นะครับ ก็มี 5 ส่วนนะครับ หมวกเสื้อกางเกงแขนขา แล้วก็อาวุธก็เปิดได้จากกับกาชาเหมือนเดิมครับ แล้วก็ชุด Awake 3ของธนูนะครับ แล้วก็เพิ่ม costume ปีกหางไปแก้ใหม่นะครับ เปิดได้จากกล่องกาชาอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ patch นี้เอาสัตว์กี่เก่าๆกลับมาให้สามารถแลกได้อีกครั้งนะครับ ก็จะมีในส่วนของมอเตอร์ไซค์ครับ แล้วก็ในส่วนของนกนะฮะ แล้วก็ของซานต้านะครับ ชิงช้าเป็ด จิ้งจอก มังกร แล้วก็นกยูงหรือเปล่า เออ นั่นแหละนก นั่นแหละนกนะครับ นกยูงนั่นแหละ Event Quick Box นะครับ ส่วนวิธีการเล่นก็รับกล่องจากคลังพิเศษนะครับ ออนไลน์ให้ครบ 3 ชั่วโมง แล้วก็ดูคำถามเลือกคำตอบนะครับ แล้วก็ดูคำตอบว่าถูกหรือผิด แล้วก็รับรางวัลนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของตารางกรณีตอบถูกนะครับ แล้วอันนี้เป็นในส่วนของตารางที่กรณีตอบผิดนะครับของรางวัลมันก็เท่าที่ผมดูครับ ของรางวัลมันเหมือนกันอ่ะ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าวันจริงจะเป็นยังไง แล้วก็ Event ทำอาหารนะครับ ก็คือเราสามารถรับสูตรอาหารได้จากคลังพิเศษนะครับ 1 ID รับได้แค่อันเดียวนะครับ แล้วก็หาวัตถุดิบในการทำอาหาร เห็ดได้จากการทำภารกิจรายวันแบบสุ่มนะครับ ก็คือจะมีในส่วนของปลูกผักทำอาหารตกปลานะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าวันนี้มันจะให้ทำอะไรนะครับ ตัวที่ 2 ก็ในส่วนของซอสเกรวี่สามารถซื้อได้ที่ NPC Event Shop นะครับในราคา 100G เนื้อได้จากการทำภารกิจรายวันนะครับ เคลียร์ dungeon อะไรก็ได้ 1 ครั้งนะครับ พอเรามีวัตถุดิบพร้อมเราก็ทำอาหารนะครับ จะต้องเรียน skill ทำอาหารก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าวิธีการเรียน skill การทำอาหารทำยังไง สามารถไปดูคลิปของผมได้นะครับ ที่วิธีการเป็นจอห์นชาวไร่นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็เอาอาหารที่ทำสำเร็จแล้วนะครับ ไปแลกรางวัลที่ NPC Story KT นะครับ ของรางวัลก็จะเป็นในส่วนของพวกฉายา พวกโกโลตัส เศษคอนเวอร์ชุด ประดับ แล้วก็ปีกหางแปะแก้มนะครับ แล้วก็ Legendary Torch แล้วก็ Lince Token หรือว่า เหรียญสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็ spending promotion นะครับ เมื่อใช้ cash ตามที่กำหนด ถ้า 30,000 ขึ้นไปก็เลือก Love of Friend นะครับ 50,000 ก็ปีกหางแปะแก้มนะครับ เลือกได้ 1 ชิ้น แล้วก็กาชา 5 กล่อง 7 วันนะครับ 100,000 นะครับ ก็กล่องกอบลิน แล้วก็กุญแจกอบลินนะครับ แล้วก็ถ้าเติม 300,000 ขึ้นไปนะครับ เลือกได้ 1 อย่างนะครับ ก็คือ Frozen Pen นะครับ ก็คือระหว่างกางเกงกับแขนนะครับ สามารถเลือกได้ 1 ชิ้นนะครับ ในส่วนของ pen ตัวนี้นะครับ ก็คือช่วยเพิ่ม Damage Hero Skill 40% Attack บวก 3% นะครับ แล้วก็รู้สึกจะมี Adaptability บวก 1 ด้วยนะครับ จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Notepad ของเดือนพฤศจิกายนนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนแนวสไตล์การพูดแบบใหม่นะครับ คือแบบเดิมมันดูทางการเกินไปหน่อย ก็แบบอยากแบบธรรมชาติธรรมชาติ ผมแม่งขี้เกียจตัดแล้วขี้เกียจตัดแบบเสียงหายใจเสียงนู้นเสียงนี้คือช่างมันนะครับ อันนี้ก็แบบเรียวๆไปเลยจบๆง่ายๆโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ